สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เภสัชพี่โหน่งจะมาพูดถึงยาว่ายากลุ่มไหนบ้างที่มีผลต่อการทำงานของไตนะครับทำให้ไตเราเสื่อมได้เร็วขึ้น จริงๆแล้วมีหลายกลุ่มมากๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มที่หนึ่งก็คือยาปฏิชีวนะนะครับแต่ไม่ใช่ทุกตัวนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังทีละกลุ่มนะฮะกลุ่มที่ 2 คือยาเคมีบำบัดและยาปรับภูมิคุ้มกัน กลุ่มที่ 3 ก็คือยาลดความดันโลหิต และกลุ่มที่ 4 ก็คือยาแก้ปวดและกลุ่มที่5เนี่ยนะครับก็คือยาลดไขมันในเลือด และกลุ่มที่ 6 ก็คือยาแก้ไทรอยด์รวมทั้งยังมีกลุ่มอื่นๆอีกเล็กน้อยนะครับที่มันมีผลต่อการทำงานของไต วันนี้เภสัชพี่โหน่งเนี่ยนะครับจะมาเสนอบางตัวบางกลุ่มเท่านั้นเอง ที่เราต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นกลุ่มที่หลายๆคนไปซื้อหามากินเองได้ ซึ่งเราต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับกลุ่มแรกเนี่ยนะครับที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเนี่ยนะฮะก็คือยาปฏิชีวนะเพราะหลายๆคนไปที่ร้านขายยาแล้วก็ซื้อมากินแล้วก็กินเป็นประจำอันนี้ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับยาปฏิชีวนะเนี่ยนะครับมีหลายกลุ่มเช่นเดียวกันที่มีผลต่อการทำงานของไตนะครับยกตัวอย่างเช่นกลุ่มอะมิโนไกลโคไซด์แอมโฟเทอริซินบียาลิโทรไวรัสแวนโคไมซินยากลุ่มซัลโฟนาไมด์และยากลุ่มฟลูโอโรควิโนโลนที่ขายหลักๆตามท้องตลาดและเป็นที่นิยมก็คือยากลุ่มฟลูโอโรควิโนโลนนะครับซึ่งกลุ่มนี้ต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นนอร์ฟล็อกซาซินซิโปฟล็อกซาซินและที่ลงท้ายด้วยฟล็อกซาซินทั้งหลายเนี่ยนะครับเป็นยาฆ่าเชื้อที่ได้รับผลดีโดยเฉพาะคนที่ไปใช้ในการแก้ปัญหาระบบทางเดินปัสสาวะติดเชื้อก็ต้องระมัดระวังในการใช้นะครับถ้าไตเรามีปัญหาหรือเกรงว่าไตเราจะมีปัญหาก็ต้องระมัดระวังกลุ่มนี้มากๆกลุ่มที่2เนี่ยนะครับที่พยายามจะบอกทุกๆคนอีกกลุ่มหนึ่งก็เพราะสำหรับคนที่เป็นความดันโลหิตสูงนะฮะแล้วก็กินยากลุ่มนี้อยู่เพราะยากลุ่มนี้เนี่ยนะครับคุณแม่เภสัชพี่โหน่งก็เคยกินด้วยนะฮะแล้วก็กินยาวนานเหมือนกันก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งก็คือกลุ่ม ACE inhibitor นะครับเป็นยากลุ่มที่มีผลต่อการทำงานของไตเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในการใช้นะครับและยากลุ่มที่3เนี่ยนะฮะต้องพูดมากเป็นพิเศษเพราะยากลุ่มนี้เนี่ยนะครับเป็นยาที่คนไทยนิยมไปซื้อหาตามร้านขายยาซื้อทีเป็น100 เม็ดเลยนะครับหรือไปหาหมอกระดูกก็จะขอยาตรงนี้มากินเพราะว่ามันเป็นโรคเรื้อรังอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกทุกๆคนนะฮะว่าโรคเรื้อรังบางอย่างเช่นปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับบางครั้งมันก็หลีกเลี่ยงได้ยากเหมือนกันแต่สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเรามีปัญหาเรื่องโรคไตตามมาอีกเนี่ยนะครับเรายิ่งแย่ไปกันใหญ่นะครับเพราะยากลุ่มนี้มีผลต่อการทำงานของไตนะฮะเป็นยากลุ่ม NSAID ที่เป็นยาแก้อักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะครับกินได้แต่ต้องกินระยะสั้นและต้องกินด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะมีผลต่อการทำงานของไต และยากลุ่มนี้นอกจากไตแล้วนะครับส่วนใหญ่นะฮะมีผลต่อการทำงานของกระเพาะอาหารด้วยยกเว้นมียากลุ่มหลังๆออกมาที่มีผลต่อการทำงานของกระเพาะน้อยลงนะครับยากลุ่มถัดไปเนี่ยนะครับที่อยากจะมาย้ำเน้นอีกกลุ่มหนึ่งเพราะกินระยะยาวเหมือนกันก็คือยากลุ่มยาลดไขมันในเลือดที่ชื่อว่ายากลุ่มสเตตินทั้งหลายเนี่ยนะครับซึ่งยากลุ่มสเตตินเป็นยาลดคอเลสเตอรอลเป็นยาลดไตรกลีเซอไรด์ที่เป็นที่นิยมมากๆเลยหมอนิยมให้กับคนไข้มากๆเป็นยากลุ่มใหม่ซึ่งก็ลดไขมันได้ดีพอสมควรนะครับแต่อยากจะบอกทุกคนนะฮะว่าถ้าเกิดกินยากลุ่มนี้ต้องพึงระวังไว้ว่าอาจจะมีผลต่อการทำงานของไตเราได้เพราะงั้นสิ่งที่อยากจะบอกตามมาคือว่าจะทำยังไงให้เราไม่ต้องกินยาดีกว่าไหมครับแต่ไม่ใช่ว่าเราหลีกเลี่ยงโดยไม่กินยาตามที่หมอแนะนำนะฮะแต่ให้พึงรู้ไว้ว่ามีผลต่อไตและต้องบอกว่าเราต้องพยายามดูแลตัวเราเองมากกว่าการกินยาเพื่อรักษาปลายเหตุนะครับเช่นเราต้องพยายามควบคุมอาหารเลือกอาหารที่ดีเลือกอาหารที่มีไขมันน้อยเลือกอาหารที่มีแป้งน้อยซึ่งก็จะมีผลที่ทำให้ไขมันในเลือดสูงได้และยาตัวสุดท้ายที่อยากจะมาแนะนำนะครับว่าถ้าเรากลัวจะเป็นโรคไตตามมาเพราะการกินยาก็คือยารักษาไทรอยด์นะครับโดยเฉพาะคนที่ไทรอยด์เป็นพิษคนที่ไทรอยด์ทำงานเยอะเกินไปก็คือยาที่ชื่อว่าโพพิลไทโอยูราซิลนะครับก็มีผลต่อการทำงานของไตเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการกินยาก็มีประโยชน์ในขณะเดียวกันก็มีโทษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องกินด้วยความระมัดระวังและด้วยความรู้จริงๆนะครับว่ายากลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะครับมีผลต่อการทำงานของไตทำให้ไตเราเสื่อมได้ในระยะยาวเพราะงั้นต้องฝากดูแลตัวเราเองทุกๆคนด้วยนะครับและใครที่มีปัญหาน้ำหนักเกินไขมันเกินและต้องการปรึกษาเภสัชพี่โหน่งส่วนตัวเนี่ยนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับ @fit เลข9และทักมาหาเภสัชพี่โหน่งนะครับขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ